จะใช้แค่ 2 ตัวนี้ 7 วันค่ะ ผิวของเมย์หลังจากการใช้ Eucerin 2 ตัวเป็นระยะเวลา 7 วัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะ จะบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเมย์แอบไปเห็นในโซเชียลมีเดียมาค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆตั้งคำถามว่าถ้าเกิดใช้แค่สกินแคร์ของ Eucerin อย่างเดียวจะช่วยรักษาสิวได้หายจริงไหม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการพิสูจน์กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์ทดลองแบบ real ๆนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆอะทุกคนตัวเมย์เองก็ได้ยินมากับตัวเลยนะ คือเพื่อนๆของเมย์แล้วก็รุ่นน้องอะมาถามเมย์เองเลยว่าเฮ้ยคือใช้แค่ Eucerin อย่างเดียวมันสามารถช่วยรักษาสิวให้หายได้จริงๆหรอ คนรอบข้างของเมย์คนใกล้ชิดมันจะเห็นอยู่แล้วว่าเมย์ใช้ Eucerin จริงๆทุกคนแล้วก็ใช้ตั้งแต่ตอนที่สิวมันเยอะมากๆ รวมถึงตอนที่สิวเริ่มหายแล้วก็ยังใช้ Eucerin อยู่ เพื่อนๆก็เลยแบบมาถามกันว่าเฮ้ยมันหายจริงๆใช่ไหมมันใช้แค่ Eucerin อย่างเดียวแล้วมันจบเลยใช่ป่ะ timing ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากที่เราจะทำการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นกันแบบเต็มๆเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาสิวเมย์บุกหนักมากทุกคนโดยเฉพาะหน้าผากกับคางคือเยอะมากจริงๆเพราะว่าเมย์แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ล้างหน้าค่ะสิวมันก็เลยบุกขึ้นมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆรวมถึงมีก่อนหน้านี้ที่แอบจะขี้เกียจในการทาสกินแคร์ไปบ้างก็เลยทำให้สิวเยอะจริงๆค่ะนั่นแหละทุกคนมันก็เลยเป็น timing ที่ดีมากๆในการที่เราจะมาทำการพิสูจน์ค่ะโดยที่วันนี้เนี่ยเมย์จะทำการพิสูจน์จากการใช้งานสกินแคร์จาก Eucerin 2 ตัวล่าสุดที่เพิ่งออกใหม่มาเท่านั้นใช้แค่ 2 ตัวด้วยนะทุกคนเราจะไม่ใช้สกินแคร์อะไรอย่างอื่นเลยทั้งสิ้นใช้แค่ 2 ตัวจบและเป็น 2 ตัวใหม่ที่แบบน่าสนใจมากเพราะทั้ง 2 ตัวนี้ค่ะเป็นสูตรที่รักษาสิวโดยเฉพาะและเราจะใช้แค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นในระยะเวลา 7 วันค่ะเรามาดูกันว่า 7 วันนี้จะทำให้สิวของเมย์ดีขึ้นจริงๆไหมอย่างที่บอกไปเมย์ย้ำเลยนะว่าเมย์จะใช้แค่ 2 ตัวเท่านั้นเพื่อให้เกิดตัวแปรน้อยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราจะได้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนที่สุดว่ามาจาก 2 ตัวนี้จริงๆหรือเปล่าค่ะโดยที่ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Gel to Foam Cleanser ค่ะเจลจบสิวตัวใหม่ล่าสุดเลยกับตัว SOS Serum ที่เป็นเซรั่มจบสิวตัวใหม่เช่นเดียวกันค่ะอย่างตัวเจลโฟมล้างหน้านี้ค่ะคือเขาบอกเลยว่าตัวนี้สามารถจบทุกสิวซ้ำซากได้ใน 7 วันค่ะช่วยลดสิวลดรอยสิวลดความมันได้นะคะหลักๆเนี่ยเขาจะมี 2% Salicylic Acid ค่ะแล้วก็มี AHA BHA PHA Acid Complex ด้วยนะคะแต่ตัวที่เมย์คิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักๆที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวเลยน่าจะเป็นเซรั่มตัวใหม่ค่ะนี่ก็คือ Eucerin Pro Acne Solution SOS Serum จบทุกสิวซ้ำซากเริ่มเห็นผลใน 8 ชั่วโมงค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะจะเน้นลดสิวลดรอยสิวเน้นพวกสิวอักเสบสิวอุดตันเป็นหลักนะคะลดโอกาสการเกิดสิวซ้ำด้วยลดการอักเสบการระคายเคืองต่างๆรวมถึงช่วยควบคุมความมันได้ด้วยค่ะเพราะในเซรั่มตัวใหม่ตัวนี้ค่ะมีส่วนผสมอัดแน่นจัดเต็มสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยซึ่งหลักๆเลยเขาจะมี AHA BHA แล้วก็ PHA Decanediol Licochalcone A Carnitine แล้วก็ Panthenol ค่ะ ซึ่งจัดการครบทุกกลไกทั้งลดสิวอุดตัน ลดสิวอักเสบฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ด้วย ลดรอยสิว ลดความมัน แล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะให้เพื่อนๆไปดูผิวของเมย์ก่อนที่จะเริ่มใช้งาน 7 วันก่อนนะคะ เราจะได้เห็นนะว่าผิวก่อนใช้เป็นยังไงบ้าง และระหว่างการใช้งาน สภาพผิวของเมย์มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เพื่อนๆจะได้เห็นกันแบบชัดๆเรียวๆค่ะ นี่คือผิวหน้าเมย์ก่อนใช้ค่ะ ปัญหาหลักๆที่เพื่อนๆน่าจะเห็นได้แบบชัดเจนที่สุดนั่นก็คือเรื่องของสิวแล้วก็รอยสิวค่ะ โดยที่ก่อนใช้ผิวของเมย์มีสิวขึ้นเยอะมากๆ โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากสังเกตดีๆทุกคน มีทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบด้วยบริเวณข้างหัวตาก็ยังมีสิวอักเสบอยู่เลย รวมถึงมีรอยสิวเยอะมากๆตรงแถวคางค่ะ เดี๋ยวทุกคนจำหน้าตอนนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะเราจะพาทุกคนไปลองใช้จริง 7 วันค่ะ
Day 1นะคะ เราจะมาใช้กันค่ะ อันนี้พอตอนใช้อ่ะจากเจลกลายเป็นฟองโฟมเลย ใช้ตัวนี้กันต่อนะคะ อันนี้ก็คือ Eucerin Pro Acne Solution SOS Serum นะคะทุกคนค่ะ หน้าตาหลอดก็จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาทา เมย์จะลองทาเฉพาะจุดนะคะ ตอนนี้ไหลยากเลย เพราะสิวทั้งหน้าจริงๆ แต่ว่าเมย์อยากลองทาเฉพาะจุดดู เฉพาะจุดยังไงให้ได้ก่อน สิวทั้งหน้าเลย เน้นจุดที่เป็นสิวแล้วก็มีรอยนะทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องรอยได้ด้วยเดี๋ยววันแรกลองทาแค่ประมาณนี้ก่อน
เมื่อสักครู่นี้เราดูระยะเวลาที่เราทดลองใช้จริง 7 วันไปแล้ว เพื่อนๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้ายังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์จากการใช้งานจริง 7 วันกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือผิวของเมย์หลังจากการใช้ Eucerin 2 ตัวเป็นระยะเวลา 7 วันค่ะทุกคน เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเลยคือสิวอุดตันสิวอักเสบของเมย์ลดลงไปเยอะมากๆ รวมถึงรอยสิวก็จางลงชัดเจนมากๆตรงบริเวณคางก็จะเป็นจุดที่สามารถสังเกตเรื่องรอยสิวได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ และตอนที่เมย์ใช้งานตัว SOS Serum ไป 8 ชั่วโมงทุกคน คือเมย์นับว่าเป็นการใช้ตอนก่อนนอนแล้วก็ตื่นมาเนี่ยสิวมันยุบลงจริงทุกคน โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากคือบางจุดอะสิวมันเริ่มหลุดออกไปบ้างแล้ว แล้วก็การอักเสบอะมันลดลงจริงๆทุกคน สิวมันแห้งไวมากขึ้น แล้วมันก็ยุบตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อย่างเนื้อเจลโฟมเองอันนี้เมย์ชอบ มากๆทุกคน เพราะว่าด้วยความเป็นเจลโฟมใสอะล้างแล้วมันไม่บาดผิวเลย มันไม่ทำลายปราการผิวด้วย ตอนใช้งานก็ไม่แสบหน้าก็มันลดลงด้วย เลยทำให้สิวของเมย์มันลดลงรวมถึงตัวรอยสิวก็จางดีขึ้นนะคะ แถมหลังล้างหน้าเสร็จอะผิวก็ยังนุ่มมากๆ ไม่แห้งตึงเลย คือมันยังคงความชุ่มชื้นอยู่บนหน้าได้ดีมากๆ ส่วนตัว SOS Serum อันนี้นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีความขุ่นๆหน่อย คือมันจะออกเหมือนแบบเป็นสีขาวเหลือง ทาง่ายนะทุกคนแล้วก็ซึมไวด้วย ไม่เหนอะหนะผิวเลย แต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นหายไปเลยเหมือนไม่ได้ทาอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าทาไปแล้วตัวเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้แสบผิวไม่ยุบยิบด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแบบสิวอักเสบแล้วหัวมันแตก อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดความยุบยิบได้บ้างนะคะ แต่มันจะเป็นความยุบยิบระยะเวลาแบบสั้นๆ นิดเดียวเท่านั้น ซึ่งส่วนตัวเมย์ใช้ทั้งตอนก่อนแต่งหน้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลยค่ะ ซึ่งตอนที่ใช้ตอนก่อนแต่งหน้าเนี่ยสามารถแต่งหน้าทับได้เลยนะคะ โดยไม่ทำให้เกิดเป็นขุยแล้วก็ไม่ทำให้เป็นคราบด้วยค่ะ อย่างวันนี้ก็ใช้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เองนะคะ ผ่านการทดสอบทางคลินิกแล้วว่าลดการระคายเคืองได้ใน 8 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนค่ะ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวด้วย แถมเสริมปราการผิวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และจากทั้งหมดในวันนี้นะคะ เมย์ขอสรุปแบบนี้เลยว่าจากการใช้งานจริงตลอด 7 วันนี้ Eucerin 2 ตัวนี้สามารถช่วยรักษาสิวให้หายได้จริงค่ะ แต่ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนก็อาจจะเห็นผลได้เร็ว บางคนก็อาจจะเห็นผลได้ช้า ซึ่งนี้ตัวเมย์เองไม่สามารถการันตีให้เพื่อนๆได้จริง ๆ ค่ะ แต่ก็ถือว่าการใช้ในวันนี้นะคะ ตลอด 7 วันที่เมย์ให้เพื่อนๆดูแบบเต็มๆ พยายามให้เห็นผิวแบบชัดๆ น่าจะช่วยในการตัดสินใจได้แล้วค่ะว่า 2 ตัวนี้เพื่อนๆควรใช้งานหรือเปล่าค่ะ และสำหรับตัว Eucerin 2 ตัวนี้นะ คือเมย์ใช้จริงมาเมย์ชอบมากๆจริงแล้วก็รู้สึกชอบกับผลลัพธ์ที่มันทำให้หน้าผากของเมย์มันเนียนขึ้นกริบแบบจริง ๆ ทุกคนรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ และตอนนี้เองเมย์ก็ให้แฟนของเมย์ใช้งานแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่มันจะได้ช่วยรักษาสิวทั้งเราแล้วก็แฟนของเราจะได้สวยจะได้หล่อไปด้วยกันนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะซื้อ Eucerin ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยค่ะรวมถึงร้าน Watsons นะคะ EVEANDBOY แล้วก็ Boots ด้วยค่ะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกไปหน้าร้านอยากจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็สามารถกดซื้อได้ เดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box สามารถไปกดซื้อตามได้เลยค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อยากให้เมย์ทดสอบอะไรแบบนี้เรียวๆอยากให้เมย์ซูมผิวให้ชัดกว่านี้ไปอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ หรืออยากให้ทดสอบตัวไหนอีกคอมเมนต์ไว้หรือถ้าเกิดมีโอกาสเราจะหยิบทุกตัวที่เพื่อนๆแนะนำมาไปทดสอบจริง ๆ แบบเรียวๆกันค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ